สวัสดีครับ อยู่กับผมครับ แมวฟาร์มในบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับ เรื่องนก นี่ครับ green cheek ข้างล่างนี่หงส์หยก หงส์หยกหรือนกแขกเต้านะ แต่นี่ green cheek ไม่ค่อยมีโอกาสได้ทำคลิปแบบ คุยแบบนี้นะครับ ก็คือคุยเรื่องทั่วไปนะครับ นี่ครับ green cheek green cheek นี่ตัวผู้นะฮะสี blue normal blue normal นี่ครับ ก็ว่าจะเอาไปทำไว้ สักหนึ่งคู่นะครับ ลองทำดูว่านกแก้วจะเหมือนนกเขาไหม นี่ครับ น่ารักครับ อันนี้สี green ฮะสี green สี green หรือสีเขียวนั่นเองนะครับ ตัวเมียครับ มีปลอกขานะครับนี่ นกนี่ มาพูดถึงเรื่องราคาแล้วกันนะครับ ตามจริงไอ้ green cheek ราคาตัวละพันถือว่าแรงนะครับ ลูกป้อนเนาะ แต่ผมมองในถึงคุณภาพของฟาร์มนะครับว่า ทำไมบางฟาร์มเขาปล่อยถูก เปิดถูกเปิดแพงต่างกันเนาะก็คือ อย่างที่ผมไปเอาเนี่ยคือฟาร์มเขาสะอาดครับ โอกาสที่ว่านกเป็นโรคติดโรคมาน้อยนะฮะ คือเขาทำความสะอาดตลอด เปรียบเทียบกับ ตามร้านที่ว่าขายทั่วไปนะครับ ที่ว่านกเยอะๆสังเกตที่ถาดรองนะครับก็จะมีขี้นกอะไรเต็มนะครับ โอกาสที่ว่าลูกนกอะไรไปกิน มันก็มี มีส่วนทำให้นกป่วยนะครับ ในในมุมมองของผมนะ คือนกแต่ละฟาร์มทำไมถึงราคาถูกราคาแพง ยิ่งเป็น ยิ่งเป็นไอ้ฟาร์มปิดนี่ยิ่งแพงนะครับ สังเกตดูนะครับ ฟาร์มปิดนี่นกเขาจะ สะอาดครับ ที่อยู่ของนกสะอาดน้ำกินอาหารสะอาด นี่ครับตัวนี้ก็นกเขา นกเขาผมก็จับมาอีกสองตัว เอาไปไปป้อนให้ลูกค้า อันนี้ก็มีจองแล้ว ไป สามตัวครับนู่นอีกสองตัวอยู่นู่น อยู่ในกล่องมันยังเล็กเอาไม้ไว้อย่างนี้ไม่ได้เนาะ คืออีกเจ้าหนึ่งเหมาสามตัวเลยก็คือ ด่างครีม สายกุก แล้วก็เกล็ดแก้ว แต่อีกตัวนึงก็น่าจะเป็นสีด่าง ไม่รู้ว่าด่างครีมหรือด่างแดงครับเพราะว่าเป็นขนขนหนามอยู่ ก็ รอเอามารุ่นดูครับสำหรับใครชอบเนี่ยครับ เนี่ยนก green cheek มันชอบจิกนกเขานะครับ เนี่ย เนี่ยสำหรับใครที่ว่าจะจองนกนะครับ ก็เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ ครับเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สาม หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ ทวนเบอร์หน่อยครับ เดี๋ยวลืม ผมอะลืมเบอร์เจ้าของ นี่ครับเดี๋ยวต่อไปก็จะมีนกแก้ว แล้วก็ green cheek lovebird ที่ว่าผมคิดไว้นะครับ มี green cheek green cheek อ่ะอาจจะทำแค่ คู่นึงก่อน เพราะว่าลองทำดูก่อนครับ green cheek ถ้ามันไป เลี้ยงไม่ยากหรือยังไง เราต้องรู้ วิธีการเลี้ยงก่อนนะว่ามันจะ เลี้ยงยากเลี้ยงง่ายเหมือนนกเขาไหมมันไม่ได้เหมือนนกเขาครับ นกเขาแค่เรา ค้างให้มันอยู่เป็นคู่ เอาเข้าเอาอาหารให้กินมันก็อยู่ได้แหละ น้ำไม่ขาดอาหารไม่ขาดก็อยู่ได้ แต่นกแก้วตระกูลนกแก้วเนี่ยผมยังไม่รู้ไงว่า มันจะเลี้ยงง่ายเลี้ยงยากยังไงก็เลยลองเอามาทำคู่หนึ่งก่อน แล้วอีกคู่หนึ่งก็คืออีก นกแก้วอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นน่าจะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับเลิฟเบิร์ดสายขอบตา ที่เรียกสายขอบตาคือหนึ่งราคาไม่แพงครับ ราคาจับต้องได้ไม่เกินตัวสองร้อยสามร้อยนี่แหละลูกป้อนนะ ครับถ้าเกิดป้อนให้อาจจะเป็น ถ้าเกิดเราป้อนให้อาจจะเป็นอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเกิดเอาไปป้อนเองจะเป็นอีกราคาราคาหนึ่งอะไรประมาณประมาณนี้นะครับก็ว่าจะอาจจะเอาลองมาทำดูสักคู่หนึ่งหรือสองคู่ ครับนี่แหละ แล้วก็ นี่นะครับมีสองสายพันธุ์นี่แหละที่ว่าผมเล็งๆไว้ที่ว่าผมจะเลี้ยง แต่นอกนั้นก็ ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงอะไร ครับยังไงก็ฝากติดตามฟาร์มในบ้านด้วยครับสวัสดีครับ